คู่นะฮะ เนี่ย อุ๊ย ชนกล้อง เป็น คางคกยางนะ ตัวเนี้ยระหว่างรอมันตับนะฮะ ผมเอามาใช้ก่อน สภาพหมายตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำ ข้างนา ตีสองสามไม้ฮะได้เรื่อง ปลาช่อนก็ไซส์ ป๊อกหน่อยฮะแต่อ้วนมากเลย ร่องนี้มันเด็ดจริงๆฮะ ผมมาตีตั้งแต่เมื่อวานได้ไป หลายตัวฮะวันนี้เช้านี้มาซ้ำอีกแต่ลมแรงไปนิดนึง ก็ยังได้เรื่องฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ กับช่องน้าสมหมายแตกฮะ ฝากนานาช่วยติดตามด้วยครับ เยี่ยมครับผม